คุณแป้งไข้ขึ้นหรือเปล่าครับดูมือร้อนๆนะครับ
ฉันจะไข้ขึ้นก็เพราะว่านายกลัวนี่แหละ
ฟ้าร้องไม่ตกใจไม่เกาะหน่อยเหรอครับ
ฉันไม่ใช่เห็บนะจะได้ต้องไปเกาะไอ้หมา
อ้าว หลับซะแล้ว อะไรนะครับ ผมทำเหมียวท้อง แล้วต้องให้เหมียวไปทำแท้ง คุณแป้งได้ยินมาจากไหนครับ
ฉันจะได้ยินมาจากไหนเนี่ยมันไม่สำคัญแต่นายไม่ควรทำแบบนี้
โอ้คุณแป้งครับคือผมเนี่ย
นายเจนฉันรู้นะว่านายยังไม่พร้อมจะมีลูกแต่ใช้วิธีอื่นได้ไหมไม่ต้องใช้วิธีนี้
คุณแป้งครับคุณแป้งฟังผมก่อนนะครับ
นายเจน ฉันไม่คิดเลยนะว่านายจะเป็นคนเห็นแก่ตัวแบบนี้
คือผมเนี่ย
เห็นแก่เหมียวเขาบ้างได้ไหมนึกถึงความรู้สึกของเขาบ้างสิ
คุณแป้งครับคือ
ให้เขาทำแท้งแบบเนี้ย ไม่นึกถึงความรู้สึกเหมียวนึกถึงความรู้สึกของเด็กในท้องใช่ไหมเขาเป็นลูกนายนะ
คุณแป้งฟังผมก่อนครับหยุดก่อนผมไม่ได้ทำเหมียวท้อง และผมไม่ได้ให้เหมียวไปทำแท้ง เราเป็นเพื่อนกันนะครับ เพราะในใจผมเนี่ยมีแต่คุณแป้งผมชอบคุณแป้งเข้าใจไหมครับ
นายพูดว่าอะไรนะ คือ ฉัน ก็ชอบนายเหมือนกัน
ไง